ครับสวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับที่บ้านคุณหญิงแม่ นะครับ วันนี้เราพามาบ้านคุณหญิงแม่แล้วก็มาดูบ่อปลา นะครับ วันนี้เราดู ต้นมะละกอ เต็มไปหมดเลยครับมะละกอดก เราก็เก็บไปขาย นะครับ เก็บทานเหลือก็เอาไปขาย นะครับนี่นะครับลูกสุกมี จะมีพันธุ์ฮอลแลนด์มี อันนี้ก็ รอย กระรอกอะไรก็มากิน อันนี้บ่อปลานิล บ่อปลานิลคลองไส้ไก่ นะครับตรงนู้นบ่อปลาทับทิม บ่อปลาทับทิม บรรยากาศยามแลง ครับเย็นสบาย พอค่ำๆก็จะอากาศจะหนาว จริงๆแล้วนะครับ วันนี้ ก็จะเอาเต็นท์มากาง นอนที่นี่นะครับให้พี่น้องดูบรรยากาศครับรอบๆเราปลูกชะอม ครับดูปลูกชะอม นี่ชะอมคุณหญิงแม่ก็เก็บขายหลายรอบแล้วนะครับเก็บขายหลายรอบแล้ว เดี๋ยวมาดูนี่นะครับกล้วยอันนี้ก็กล้วย ปลูกกล้วยไว้ เที่ยวนี้มาก็ ไม่ทัน นะครับไม่ทันน่าจะ เครือนี้น่าจะไม่ได้อยู่ ผมน่าจะกลับก่อนครับอันนี้บ่อปลาทับทิม ได้เอาอาหารมาหว่านเต็มบ่อนี่เลย ครับเดี๋ยวลองจับมาปิ้ง เป็นกล้วยเล็บมือ นี่ทุเรียน3 ปีเจอกัน
ทุเรียน
ทุเรียนนะ ทุเรียนนะ3 ปี มาที่บ้านคุณหญิงแม่ ทานทุเรียน นู่นคือต้นประจำผมเลย นะครับ ผักประจำผมเลย คือต้นแคร ดอกผมชอบกินดอกมันดิบๆแล้วก็ลวกว่าทานกับน้ำพริกอร่อย เอามะเขือพวงลดคอเลสเตอรอลยอดเลย ครับ